สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ตื่นขึ้นมาในตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีมากครับ ต้มน้ำชงกาแฟกินก่อนครับในยามเช้า อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อคืนครับที่มืดๆนะครับ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติกันแบบเพียวๆไปเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้มุมนี้ครับดูครับโหหมอกไหลๆเลยครับตอนเช้า วันหยุดพักผ่อนนะครับ เวลาเราเข้าหาธรรมชาติเนี่ยมันมีความสุขเสมอเลยนะครับ
บรรยากาศ ยามเช้านะครับ โอ้ยนั่นสายหมอกนะครับนั่น ออกแน่นๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะพา ไปดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนะครับ เป็นแบบนั่งยองแล้วก็ชักโครกนะครับ น้ำก็จะมีพี่ๆเขามาเติมตอนเช้าครับ เป็นน้ำจากลำธารครับสูบขึ้นมาครับ
สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ ของลานกางเต็นท์หมู่บ้านแม่น้ำน้อยนะครับ นี่ เราพามาดูบรรยากาศกันครับ มีสายหมอกเลยครับ เมื่อคืนนี้อากาศเย็นสบายเลยนะครับ หลับกันฝันดี ตอนแรกนึกว่าจะร้อนซะแล้ว ไม่มีฝนครับ รอด <laughs> ไอ้ตรงนี้เขาก็สามารถกางเต็นท์นะครับ กางได้หมดเลย นี่บริเวณลาน นี่เรากางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นี่เขียวๆ <coughs> เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมล่องแพกันครับ ช่วงเก้าโมงนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ไม่ใช่ล่องแพดิ ล่องอะไร ล่องเรือ เรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อ่าลืมบอกไปครับ ราคากางเต็นท์อยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าเกิดกางสองวันคิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ